ทราศประสั่งคิดระดับประเทศของเราค่ะ In Front to Speed Thailand Championship 2 0 2 2ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ But I've been crazy. I've been a tiny child right in my home. Okay, so two. กับเดอ,อะวินเนอร์ของป6นั่นก็คือน้องข้าวปั้นข้าวปั้นข้าวปั้นอยู่ป6แล้วมาจากเรียนไหนนะคะราชินีโรองเรียนราชินีนะคะเป็นยังไงบ้างอาความรู้สึกแรกในการที่คว้าที่1แข่งปีแรกเลยไหมค่ะเฮ้ยอันนี้คือครั้งแรกเลยหม่ทีอ,อินพรมสปแชอินพรมสปิชก,ก็คือครั้งแรกเลยความรู้สึกในวันนี้ที่ไ้ที่หนึ่งก็ดีใจ เป็นไงยากไหมหัวข้อที่ได้ได้หัวข้อว่าสั่นเลยค่ะสั่นเลยใช่ไหมขึ้นไปตัวสัน่น <c oughs> แต่เราทำออกมาได้ดีไงนะคะ <c oughs> ได้ที่หนึ่งนะคะซึ่งหัวข้อที่ได้คือ,อสถานที่สถานที่ที่อยากจะไปนะคะและอยากทำอะไรได้คือหนูเลือกเป็นหนูเลือกเป็นอังกฤษงานนะคะปกติเนี่ยเราเรียนภาษาอังกฤษยังไงจากที่ไหนแบบเรียนโรงเรียนหรือว่าเรียนพิเศษเสริมเพิ่มเติมหรือว่าใช่ไงคะทำภาษาอังกฤษก็มี เล่าเรียนพิเศษอ๋เอเพิ่งเริ่มเรียนด้วย<ช>แล้วก่อนนั้นคือยังไงภาษาอังกฤษของเราแบบเราใช้บ่อยขนาดไหนหรือว่าเริ่มเรียนยังไงกับมันบ้างก็ใช้บ้างค่ะเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษแต่ว่าก็มไม่ได้พูดแบบแที่บ้านเลยใช่ไหมค คือไม่ได้คู่กับพี่บ้านด้วยใช่ไม่ได้สนทนากับพี่บ้านแต่ว่าใช้สาก,การเรียนในโรงเรียนใช่แล้วพูดกับเพื่อนไหมภาษาอังกฤษไม่ไม่้มวยอุ้ยเราว่าเก่งมากเลยเนะคะหนูคิดว่าภาษาอังกฤษเนีย่ยมันสำคัญยังไงบ้างคะน่าจะว่ามันเป็นต่อยอดในอนาคตได้ะคะด่ะ้วยในชีวิตประจำวันแล้วก็ในอนาคตรเราไปทำงาน แปลว่าเป็นก้าวต่อยอดให้ได้เนาะอ่ะสุดท้ายนี้ฝากถึงอะไรกับเพื่อนๆที่จะมาแข่งกับเราในปีหน้าจะมาอีกไหมก็คือขยับขึ้นไปเล่นมหนึ่งก็สู้ๆนะคะก็คือรู้ว่ามันยากแต่ว่าพยายามจำไหนอ่ะเราจะเอาที่หนึง่งไหมพีนะ่อัดจะยากอัดจะยากนะคะอ่ะขอบคุณนะคะ